สวัสดีค่ะ เจอกับไทบ้านเลี้ยงเป็ดในวันหยุดนะคะ มื้อนี้กินข้าวป่านะคะ แหย่ไข่มดแดง <laughs> คนหนึ่งกำลังแหย่อยู่ค่ะ เฮาหิวข้าวเนาะ กินข้าวจักคำก่อนเนาะค่ะ คนหนึ่งกำลังกินข้าวอยู่ค่ะ พาเข้าสวนอีกแล้วนะคะ มาดูรังมดแดงนั่นเองนะคะ วันนี้แดดแจ่มเลยนะคะ แดดแจ่มเลยพี่น้อง ร้อนแล้วนะคะ ตอนเช้านี่หนาวนะคะ ตอนเช้านี่หนาว แต่ตอนนี้ฮ้อนแล้ว ฮ้อนแล้วนะคะ ปีนี้ก็ลงเชื้อได้นะคะ สำหรับอันยางนาของเราเนาะค่ะ ยางนาเราไม่กล้าลงเยอะนะคะ <laughs> เป็นไม้ใหญ่เนาะ เป็นไม้ใหญ่นะเอง ฤดูแล้งก็สิเป็นประมาณนี้เนาะค่ะ ยามแล้ง ยามแล้งนะคะ บ่รู้ว่าฝนสิตกมาง่ายหรือบ่เนาะ ไม่รู้ว่าฝนจะมาง่ายไหมนะคะ ยอดผักหวานเฮามื้อนั้นกะ อีมาเล่าให้ฟังเด้อค่ะ หลังจากเอาไข่มดแดงออกไปเนาะ เขาเจ้าก็กลับย้อนมาเก็บผักหวานไปหมดเลยเด้อค่ะ ทำยอดของเราหักด้วยเห็นไหม เจ็บอย่างไรนะคะ เจ็บอย่างไรถึงให้ยอดใหญ่ของเรา กิ่งกระโดงของเราหักเนาะค่ะเนาะ ช่วงต้นฤดูผักหวานนี่จะเป็นดอกก่อนนะคะ อันนี้คือฝดของดอกเขานะคะ ดอกผักหวานนะคะ ชมสวนนาแล้งนะคะ ลายตาเนี่ยก็อดเอา <laughs> พลังงานเหลือน้อยแล้วนะคะ อากาศร้อนเนาะค่ะ พลังงานเหลือน้อยนะคะ อีกจักหนึ่งอาทิตย์เฮาค่อยมาเบิ่งยอดผักหวานเฮาเนาะค่ะ มดแดงหลาย เจ็บเจ็บ จังวะ ตรงบ่ โลนลงติ
บ่น้อยดอก โอ้ย เอาเลี้ยวออกทางไหนวะ
ค่อยๆ ซ่าๆ
อ้อมอยู่ไหนอ้อม
คนหนึ่งต่อยบักม่วงอยู่งามๆ หั่นน่ะ หั่นละ หั่นละ แม่น แม่น แม่น
ใช่ ใช่ ใช่
งาเอ้ย งาตรง
ฟ้าลั่นนะคะ
ยางเต็มเลย
มะม่วงนะคะ โชว์มะม่วง ไปกันต่อเลย
โอ้ หมด
เอางา เอางาบางนึงนี่ เอาช่องบางนึงนี่ เทเข้าไปช่องบางนึงนี่ ข้างล่างน่ะ ช่องสามเนี่ย เออ เออ ข้างล่าง บ่ เออ เนี่ยงานี่นะ เดี๋ยว เดี๋ยว เอาตรงปลายมันเดี๋ยว เออ พอ พอ อันนี้ อีเนี่ยตรงนั้น
อุ้ย หางน้อยๆ หนึ่งก็บ่เข้าหมด
มาเนี่ย มาที่นี่ อะไร หัวก็พาไป
ตบแม่สาวนำเจ้าก่อน พาให้มดมันหลุดออก
เนี่ย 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 เนี่ย
โอ้ย มาเล่น มาเล่นเลย
โอ้ย โอ้ย ข้อยก็เลยสิล้ม
เข้ากองเนาะ มันมาอยู่ กูคือเจ็บหูว่ะ เจ็บโหนกหู
ยัง
เบิด
ผักหวานเรานะคะ ไปต่อค่ะ วันหยุดนะคะ ไทบ้านเลี้ยงเป็ดพามาเลาะสวนอีกแล้วเนาะค่ะ หาฮังมดแดงอีกเนาะค่ะ ขนุนนะคะ นุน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  ชมสวนวันหยุดนะคะ วันหยุดไม่มีที่ไปพักผ่อนหย่อนใจในสวนเรานะคะ ฝนก็บ่ตกเด้อพี่น้อง เอามันเกาะฮังอีกไหมอยู่ติ มีสะตอด้วยนะคะ ไงล่ะพี่น้อง นี่ค่ะ เดี๋ยวไปถึงบ้านเราค่อยดูกันใหม่นะคะ ว่าให้เราแยกแม่แยกอันไข่ก่อนนะคะ ที่เขาเอาใส่น้ำแบบนี้ คืออันแม่มดแดงจะไม่ตายนะคะ แต่ถ้าใส่แป้งนี่ตายเนาะค่ะ อันนี้เอาแม่เพิ่นออกแล้วเพิ่นก็สิฟื้นเองเนาะค่ะ เราก็เลยใส่น้ำนะคะ
โอเค เข้าแน่หน่อยนึง
สูงเนี่ยแหละจนสุดแขนนะ ตอนแต่งกิ่งก็บ่ให้เพิ่นฟันกิ่งกระโดงลงไว้ล่ะ โอ้โอ้โอ้
มีไข่บ่ยายอึ้ง บ่มีไข่ พ่อแม่กด เข้าถุงบ่เดี๋ยวนี้ เข้า อยู่ในถุงคือบ่มี มีไข่อ่ะ เออ พอ พอ โย่ พอแล้ว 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 แล้วก็ความคือเก่า ขึ้นไป เออ ขึ้นไปเลย แม่น มาทางบ้านดิบอย เออ
อันถุงหั่นน่ะบ่ตึงหั่นน่ะ ถุงมันถืกใบไม้แหย่
แล้ว
เออ ตึงละ
เออ
สุดยอด สวยงามมาก
เต็มตีน แต่ว่าอย่าให้มันพร้อม
นานๆ หน่อย
นานๆ ที แบกไป ไปที่มากัน ถึงวัน
ยั่วยั่วยั่วอีกไหม
แตกแล้วล่ะ แตกแล้ว เออ ไป
เดี๋ยวบ่เห็นหางนี่เนาะ อุภา
ไหน
หางอุภาบอกให้ไปหับเนี่ย กว้างอยู่หางสูงคุณนะคุณนะ
โอ้ย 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 เนี่ย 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 ตายแล้ว
ขนุนน้อยนะคะ ย้อนแสง ย้อนแสง <laughs> เสียงนก ปกปกปก เบิ่งช่อมะม่วงเรานะคะ ทุกต้นเลยนะคะ งาม
ได้ มานอนเฝ้าอย่างอยู่นี่
แล้วถ้าย่างนำก้นคน
มา มาไหม
มาแม่แพนด้า ปะ ได้ไปเล่นน้ำห้วย แม่นไข่ตกหลาย มาขน กำลังมาขนไข่ขึ้นไป
มา มา
กำลังมาขนไข่ขึ้นกลับคืนฮัง กลับแล้วค่ะ กลับบ้านเราแล้ว ไปชมกันต่อที่หน้าบ้านนะคะ ว่าจะทำเมนูอะไรอะไร กับไข่มดแดง <laughs> อยู่ข้างเล้าไก่นี่ติ <laughs> เข้าฮอดกางเกงคน <laughs> มดแดงกัด มดแดงกัด <laughs> มดแดงกัด <laughs> กัดก้นก็กัด <laughs> แล้วเบิ่งหังแล้วว่าสิ้นเดือนพอดีแม่นบ่ อยู่ต้นนั่นค่ะ ต้นข้างเล้าไก่ค่ะ หั้นละฟังเสียงซอยกัน
แบบค่อยๆ ก็
เดี๋ยวไข่แตก อันนี้แยกไข่แยกแม่เด้อค่ะ
แก้วดังดีใจดังปึ้ง
เนาะ
หมานเนาะ
นี่ค่ะ ไข่ตรงดีเนาะ เทเลยค่ะ กำลังแยกอยู่ค่ะ
เอาอย่าเพิ่ง เอาแม่อึ่งไทยแล้วก็
อันนี้ไข่มดนะคะ
ไทยแล้วก็อัน
ไข่นี่
นะแม่อึ่ง
หมากไม้ในสวนนะคะ อันนี้
อันนี้แจ่วบอง เอ้า
ผลไม้ในสวน
อย่าไปทายเอาแตะคนเท่านั้นน่ะ
หำบักมี่เด้อ <laughs> หำบักมี่กับหมากม่วง
ผลไม้สักนิดหนึ่ง รู้จักไหมคะ
นี่ไข่มดแล้วนะคะ มาเบิ่งว่าเฮาสิเฮ็ดอีจั่งใดกินเด้อค่ะ ไข่มด ตอนนี้กินแจ่วปลาร้ากับบักม่วงก่อนพี่น้อง เริ่มสอบแล้ว
ผู้บ่าวเตีย
ผู้บ่าว <laughs> ผู้บ่าวเรียนจบใหม่ <laughs> ก้อยมดแดงนะคะ ก้อย เมนูก้อย
เยตาเก็บมาบ่ทันเนาะ เอ้า ดีแต่หนิงบ่ก้อยก่อนไปเด้อ เผ็ดๆ จักหน่อยเนาะแม่อึ่ง ไปซื้อ เอามากินเหมือนเขาไทย
ไข่ไง
ไข่น้อยจะที่ว่า จะอีเว้าว่า อุ๊ย ยังอีไข่ เออ คันบ่ได้ตั้งเป้าขายแล้วมันขายบ่เป็นตัว คันได้ตั้งเป้าขายแล้ว ขายแน่อยู่เด้ อันถ้วยอันนี้ใช่อะไร
ไอ้หนาว เอา
ใส่ถ้วยอะไร
บ่เข็มมันใส่กัน
ใส่ไหม
นั่งโต๊ะเนาะแล้วเป็นแขก VIP
ก็เบิ่งในแม่เบิ่งเขาเป็นไผเป็นไผในแม่
นะ
ถ้วยเป้ามาจากหน้อยด้วยหั่นน่ะ
แขก VIP
ว่ามีถ้วยเปล่า
ติ
ออกอันซ่องอันอมาริน
เลขคิวไปพบแพทย์ใหญ่หันซีซีเมื่อวานเนี่ยมารับยานั่น332
เข้าหมดแม่นบ่
300แม่นเบิดเลย
เข้าซี่มือมือสุดท้ายงูจงอางไง
ซื้อแมนมือแรงนี่ก็ได้เด้อล่ะ
แจ้งเขาว่ามันชอบไปให้มันกินงูกินเงี้ยวกัน
เหี่ยวมันติดนะฮะน่ะได้เอามาให้กอด
อันนี้ถั่วแฮที่กินเมล็ดได้นะคะ
โทรหาจังไหนนั่นโรงเรียนปิดอ่ะ
ถ้าหน่วยอ่อนๆเฮากินกับแก้วได้นะคะหน่วยอ่อนๆกินกับแก้วเด้อค่ะ
โอ้ย
ยังไงขอบคุณมากนะคะ กับการ รับชมคลิปของเรานะคะ ของไทบ้านเลี้ยงเป็ดนะคะ เฮาก็สิกินอยู่แบบบ้านๆนะคะ <laughs> อาหารบ้านๆเฮาเด้อค่ะ นะคะ กินอยู่แบบมีความสุขนะคะ อย่าไปยึดติดกับอะไรมากมาย เนาะ ถ้าบ้านเลี้ยงเป็ดเนี่ยแหละค่ะยึดติดเนาะก็เลย <laughs> มีคำเบามาพูดกันเฉยๆนะคะ อย่าไปซีเรียสนะคะ ม่วนๆนำกันเนาะค่ะ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ